คุณผู้ชมทราบไหมคะ ซื้อเครื่องดูดฝุ่นจาก Shimono หมดประกันแล้วค่าซ่อมเท่าไหร่ หลายคนมีความกังวลและสงสัยเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้หนึ่งเลย มีประกันไหม ค่าซ่อมเท่าไหร่ และอะไหล่มีแยกขายไหม เครื่องดูดฝุ่นของ Shimono เรามีประกันให้อยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ กรณีสินค้ามีปัญหาสามารถแจ้งเบอร์โทรกับเจ้าหน้าที่ได้เลย เพื่อเช็คระยะเวลาในการรับประกันนั่นเอง ค่าซ่อมของ Shimono อยู่ที่เท่าไหร่กรณีที่เครื่องหมดประกันแล้ว ถ้าเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์นะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเป็นในส่วนของตัวสายไฟจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบ บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมแล้ว ชิ้นส่วนอะไรต่างๆของเครื่องดูดฝุ่นจาก Shimono มีแยกขายไหม ต้องบอกเลยนะคะว่าเครื่องดูดฝุ่นของ Shimono เรามีบริการอะไหล่แยกขายทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวข้อต่อ หัวดูด ไส้กรอง รวมถึงกระบอกเก็บฝุ่น เรามีขายแยกทุกชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้ว อย่าลืมมาซื้อเครื่องดูดฝุ่น Shimono กันนะคะ